โอ้ย ไอ้ทิพย์จะยังกระโดดทับไปหลายมันเจ็บ มันเจ็บเขาบอกว่ามันเจ็บ มันเจ็บจะได้ยินว่ามันเจ็บ
ผมก็ใกล้จะตายแล้ว
เอ้ย
วันนี้ วันนี้ วันนี้
ไปแล้วเหรอ
มา
โอ้ยไม่ไหวแล้วว่ะ ยอมแล้วยอม ยอมยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วค่ะ
ถ้าตาตีหนูเลย
ตีหนูเลยเหรอ โอ้ยยายไม่อยากตีเลยอ่ะ ตีสองคนนี่มา
ช่วยคอยแน่
อีเม
ช่วยคอย
ซอยข่อยเน่อีเม
ช่วยคอยแน่ลูกอีก
ไก่ใครไก่ใครไก่น้องเพชรหรือไก่น้องพลอย
พี่มา จ๋า
ฮะ
พี่มาจ๋า
ว้ายพี่มาก็มาโอ้
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่บุก
โอ้ยอย่าดึงหัวพี่สิลูกไม่เอาค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวเราแกล้งเดี๋ยวไปแกล้งน้องหนูนี่นะ
อืม อืมอืม ทั้งกินทั้งเล่น
พี่มาจ๋า
พี่มากพี่พลอยพี่พลอยพลอยเป็นพี่มาก พี่นาคจ๋า
ปากกา
คือมึงจะ
เพีย
มึงจะไป
พลอยพี่มากโอ้พี่นาค นาค
มึงไหนไหม
นาคเหรอนี่มันนาคเหรอเนี่ย
เจ็บดิหนูทำตา เดี๋ยวแล้วตาจะทำดูว่าจะเก็บไหม เก็บไหม
กินไก่
เก็บน้ำฝอย
โอ้ยขอแล้วโอ้ยโอ้ยขอแล้ว
ซอยข่อยนี้อีเมลซอยข่อยนี้
ไปขอแน่อีแม่ ว้าย ว้ายว้ายว้าย
ช่วยคอยแน่ช่วยคอยแน่
ต่อยคนนี้ เฮ้ยเฮ้ยระวังโต๊ะระวังโต๊ะ
ช่วยคอยแน่ ช่วยคอยแน่
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ช่วยคอยแน่ช่วยคอยแน่ ช่วยคอยแน่
เจ้าเป็นไผ่เลย หืม เจ้าคือไผ่ อะไรล่ะลูก
แต่หนู ชู ช่วยคอยแน่
ซอยข่อยแน
ช่วย่คอยแน่ต่อไปไหนอ่ะมาอยู่ช่วยเจอ
เออ
เดี๋ยว
โอ้ยจะมันต่ำข่อยแห้งให้
ไม่ได้เลย
น่ะน่ะเห็นไหมมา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 ถ้าเล่นแรงมันจะเจ็บเห็นไหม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 ไม่เอาไม่เอา stop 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 มาเล่นอย่างนี้กันดีกว่ามา มายายพาเล่นลุกขึ้นลุกขึ้นนั่งมาอ่ะตบปอแปะมาตบปอแปะพี่พลอยพี่พลอยมานี่ ตบมือแปะแปะ ค่ะข้างบนข้างล่างเร็วมาขึ้นมา อ่ะขยับมาใครจะทำเป็นก่อนกันเร็วเร็วเร็วว่าจะเป็นก้อน ตบมือแปะแปะมีชั้นบนมีชั้นล่างมีชั้นหน้ามี
อาจารย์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 หนูดิ อาจารย์นั่งทำหนูดิ
<laughs> เอ้ามันคือว่าเป็นพี่พลอยทำดิ ผมไม่เป็น อันนี้ก็ไม่เป็นพี่น้องเพชรทำสิ ได้ไงแน่ทำไม <laughs> ทำไมว้า อ๋อนี่ก็ไม่เป็น เอาใหม่
ได้ได้
<laughs>
ได้ทำทำหนูดิ
หยุด จะมาชี้หน้าเหรอชี้หน้าใครอ่ะชี้หน้าใครชี้หน้าใครชี้หน้าใครใครชี้หน้ายายใครใครคนไหนชี้คนไหนคนไหนชี้ มานี่ล่ะขันขันบ่ได้เล่นเออหันสิอยู่เล่นยุ่งเขาสิล่ะ